สวัสดีครับ พบกับเราช่องพังนาซ่าพลายขวัญชัยครับผม นี่เราอยู่ที่บ้านครอบครัวพลายทองคูณครับ เรามาดูกันว่าเขาจะพาน้องๆไปไหนครับนี่
ก็ออกไปปลูกข้างนอกนะครับ เดี๋ยวเอาข้าวมาครับ ก็เดี๋ยวทำความสะอาดตรงนี้ก่อนครับ
ครับ พ่อควานเขาบอกว่า ไปอยู่ข้างนอกก่อนครับผม
ก็วันนี้เราก็จะทำบุญให้ชบาแก้วด้วยครับ แล้วก็จะมนต์พระมาฉันเพลด้วยครับ
ครับผม โอ้
ตอนเอาออกไปก่อนครับ แล้วเราก็ทำความสะอาดนะครับ
จะพาน้องช้างไปไว้ป่าก่อนนะครับผม จะกลับมาทำความสะอาดวันนี้เขาจะมีงานทำบุญให้กับน้องชบาแก้วครับผม นี่ครับ รูปปั้นที่ครอบครัวพลายทองคูณก็สร้างขึ้นนี่น้องชบาแก้วครับผม อากาศตอนเช้านะครับ อากาศดีครับวันนี้ เย็นๆหน่อย อ๋อเดินไม่ทันเพื่อนครับ วิ่งเลยครับ <laughs> แม่ดอกรัก <laughs> แม่ดอกรักพ่อพาพ่อควานวิ่งครับผม เดินไม่ทันเพื่อนครับ ช้างฝูง ช้างฝูง นี่ถึงแล้วครับ
น้องอาร์ตลงเลยน้องอาร์ต ลงขาเออ
โอ้น้องทองคูณมีเสียงด้วย
อย่าลงอย่าลงอย่าลง
แม่ดอกรักนะครับ แม่ของน้องทองคูณครับ ดูน้องทองคูณทำอะไรครับเนี่ย จุ๊บ ทองคูณนี่ก็เหมือนพ่อเขามากครับ ทองคูณ น้องก็คันนะครับ ถูต้นไม้ ทองคูณขี้เล่นครับ ปลาแพรเล่นอะไรครับ
เดี๋ยววันนี้พาไปทำบุญให้น้อง
ปลาแพรเป็นอะไร พ่อบอกว่าเดี๋ยววันนี้ พาไปทำบุญให้น้องนะครับผม บอกกับน้องทองคูณครับ
ทำบุญให้น้องสาว
น้องชบาแก้ว
<laughs> นั่งกัน ขับไปเร็วครับ ครับผม ขับสวยๆเลยเสียงครับ FC เลยเร็ว ครับคุณนะครับคุณครับผม
โอ้ เสียงดีครับน้องทองคูณ จะหอมแก้มคุณพ่อนะครับ โอ
วันนี้ได้พาทำบุญให้น้อง
้
เดี๋ยวพาเข้าไป
<laughs>
มาสิมาสิ
ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องพังนาซ่าพลายขวัญชัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ